เมียว่าหันบ่ได้ติดตุงหูหิวเจ้าอย่าสมาหาข่อยปะนะ
เอ้ย
ลองบ้าของข่อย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 โอ้ยของข่อยโอ้ยไปแล้วพี่น้องไปตามพี่น้องใส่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 เฮ้ย
อุ้ยดอกบักงามเลยก็อยากให้เจ้าเบิ้ง
พูดพูดเส้นแล้ว สวัสดีครับสวัสดี อี พี สามครับพี่น้องมื้อนี้เอาง่ายโคกครับพี่น้องง่ายโคกง่ายโคกครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่พี่น้องครับหากินเห็ดโดยตรงครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะ อู้น ทีมงานมีแต่เสียงเฮเฮเข้าไปในโคกครับ อ่ะลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้บ่ได้สิมานประมาณครับมื้อนี้ แต่ว่าห้อง ทองไว้แล้วครับบุรตาสองตาครับพี่น้อง เสียงหิมๆทางไหนบุ ไป ติดตามครับ อี พี สามครับพี่น้องมื้อนี้ หากินตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไหนล่ะ ทางไหน อ่ะ อี พี สามครับพี่น้อง เป็นได้ย่ายพ่อบ่ พ่อบ่อันได้เห็ดแดง นี่ไหมเห็ดแดงไหม นี่น่ะเห็ดแดง
โอ้ยนี่แห้งงามนี่แหละคำแพง
โอ้เห็ดเพิงนี่พวกน่ะอ้าโอ้ยบายก็บ่ถือเห็ด
โอ้ยตาก็ได้เนาะ
ใจเย็น ใจเย็นบักหอยเด้อนั่น
บ่แม่นนี่แหม่
ใส่ ตัวนั่นน่ะคอลอยอยู่นั่นน่ะโอ้ย
เออ ตาดีบ่คัน
นะลูกปลาอีพีสามครับบ้าเห็ดอีหยังนี่ เห็ดถ่านโอ้ยหมุนมาแล้ว เห็ดถ่านพี่น้องเลย ไป ไม่ยังคือ เอาตัว อืมไม่ยังเนาะสู้กันละท่าคุณ อ่ะอีพีสามครับพี่น้องใส่เห็ดถ่านอ่ะโอ้โหดอกสวยๆงามๆครับพี่น้องมานี่ โอ้ผู้คนเคยมันมันก็สิมันเหมือนเดิมนะเต็มกระตานี่โอ้บ่หลุดพันเลยพี่น้องบึ๊บ เป็นไรไม่เงี้ยเข้ามาเงี้ยแต่ทานฟ้าพอจังน้ำบานน้ำเมียงคนบ่
บ่บ่บ่เห็นหง
อ๋อมันจะบ่คักบ่เนี่ยแต่
บ่เห็นหงแล้วมึงฮอดบ่
หมัวกันจะให้ก้อน้ำเด้อ
ขอแล้ว
ก็อีกบนฮอด
ขอแล้วหันคุณดึงขึ้นมาเลย
เฮ้ยก็อีกบนฮอดน้ำหัวกากที่เจ้า
ขาด ขาดเอาเอาขึ้นเลย
อืมฮะไปถิ่มยังไงมันมันยังนี่ เฮ็ดบัวครับโอ้ตาดีครับโจบจับรวย ปุดเบ้อเสียงเงาไหม ลมชวนปวกไปครับพี่น้องง่ายโคกไม่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับเก็บเห็ดตลอดงานเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอะอะสายเห็ดครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ ไป ไปเห็ดหยัง เห็ดไฟ
นี่ดอกนึงงามสวยงามงามเลย
ใส่
นั่นแล้วแม่บ้าปุ๋ยเห็นไปดูดิ
โอ้เนี่ย
เอองาม
เออยังได้จ้ากันตัว
มามามาโอ้ยนางเอกคนดัง กุบ เยี่ยมนั่นไปเด้
โอ้ยก็เห็นแล้วพี่น้องของน้ำ
อะไรล่ะ เอาแล้วเสียมเสียทางหลังนั่นแหม่เท่าซ้ำ ค่ะบ้าปุ๋ย
เอา
นั่นเออนั่นคุณนี่บ้าปุ๋ยก็ได้ลงมามาหันน่ะ
เอา ไป
แต่ว่าเฮ็ดปวกข่อยใส่หนีเพิ่นว่าหัน
ไปยังไปยานของเขาจี
เอามาไว้ห้องทอง
จี
เออ
อื
เอามาต่อหมู
มโอ้
เออ
บอกขึ้นนกขอด
อิหยังล่ะ
ใช่ เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
เฮ็ดทานติ
แม่นบ่
นั่นไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำเล่า
ไป ไปทางคุณครับพี่น้องวันนี้
ไปเบิ่งน้ำเล่ากันน่ะ
นี่เด้เห็ดถ่าน
โอ้
โอ
เที่ยบ่เป็นด้อก
ปึ๊บ
นี่ไหมไปเนี่ยนี่ไหม
นาน
โอ้พี่น้องสวยไหมสวยไหมหาเบิ่งเห็ด
โอ้โห นั่นเดี๋ยวดอกหนึ่ง
คนโคกติโอ้นี่เราดอกเรื่อง
อืม
เธอเธอจะเหยียบเด้อเหยียบเด้อ
ลาพ่อได้ดอกหนึ่ง
เออน่ะล่ะพ่อเอาตาเอาซะเออ
อืม ลาพ่อเออ
อันนี้หนูพ่อหนูเอาซะเด้อ
เอาเอาหนูเอา
อันนี้ของหนู
อืม
เอ้ยมือบ่ได้ซื้อ
ตาเอือน มือไม่ได้ซื้อเสียไม่ได้ซื้อ
นี่ดอกเตรียมได้ซื้อ
เอานั่น
เรียบร้อยแล้วโอ้ยบางงามเชียร์เชียร์เชียร์
นั่นเอาให้หลานแน่นั่น
โอ้ย
อ่า
เอาจากกัน
ของ
เป่าดโอ้ยโอ้ย
โอ้ เบิ่งเด้ลาพ่องามบ่
เสียมสวะซะเถอะ
โอ้ยเพิ่นน่ะ
ปุ้ย
กว่าน่ะเอ้ยเสียงคนแจ้ปาก
พี่น้องข่อยเอ้ย
อืมเพิ่นได้โคกมากกับปากแห้งขึ้นแห้งขึ้นให้พี่น้องเนาะอ่ะใส่ถุงให้หลานนำ
เอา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  โอ้ย โอ้โอ้เหียซะเนาะ
เอ้ยไปนี่หาต่อพี่น้องเลย
หาเบิ่งกันน่ะมันกำลังคล้องงามๆนี่แหม
หากินตามฤดูกาลครับ จึ๊บ พี่น้องเอ้ยมีการ สวยงามๆครับพี่น้อง ใส่ถุงปั๊บ ดอกหนึ่ง จึ๊บ นี่พี่น้องเอ้ย ใส่ถุงปั๊บ เนี่ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดถ่านครับงามๆครับพี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง เออเป็นหมูเป็นหมูอยู่พี่น้องเอ้ย อืมหักแล้ว
กระตั้งมันเต็ม
ใส่ถุง
ของเล่าเนี่ยคือได้หลายแท้เอาใส่ถุง
เอาได้เอา
นะ ย่างอยู่ข่อยกะย่าง
เอาพี่น้องเอ้ยพากันมาเฮ็ด
บ้าปุ้ย
โขกไหม
พี่น้อง
ใส่ล่ะ
นี่
ท่านได้เห็นอยู่
นี่
โอ้ตั้งแต่ไหนแม่
อันนี้จะใส่น่ะนะ
ใส่
เนี่ย
เฮ้ยแนวอยู่ใต้ข่อยก็บ่มักเห็นปานใดล่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเออเออ
เออก็ขึ้น เออ
อยู่ใต้อยู่ใต้พี่น้อง
เออ สั่นได้แม่
อืม
เปิดขึ้นได้แม่
พูดนะ
อันใดอยู่ใต้ก็เด้ ข่อยก็บ่ถนัดปานใดเด้อแนวอยู่ใต้
พี่น้องเอ้ยนี่ ทานสองทาน
อืม ถ้าอยู่ใต้ก็บ่ถนัดปานใด
โตว่าท่าน
เป็นยังไงโอ้โหเห็ดถ่านครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้องมาได้เอาแล้วเอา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 แล้วเอาเอาเอาโอ้โห
อ๋อ
ตาที่สองของยายหูครับพี่น้องมื้อนี้เอา
ตาที่สองโอ้ยต่ออีกแล้วบ้าปุ้ย
เนี่ยยังสั่นแล้วเอา ไป ไปไปแล้วครับพี่น้องเอาไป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 เอาด้วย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 โอ้โห
มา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  โอ้พี่น้องเฮ็ดทานพี่น้องไอ้เด้อนี่เด้อพี่น้อง
นี่ เอา รวยเบิบ
เหนื่อยใจเฮ้ย
พี่น้อง เล่ามองเล่ามาดิเล่าถนัดดิทางนี่ มองได้ปีตะออกบอกเราเบ็ดใส่อย่างเดียวเนาะ ยังอีก ขอโทษคือหมานเถอะวะ ไปทำกันครับพี่น้องมานี่ เห็นยัง
ยาฆ่าตาเนี่ยเราก็ก่อเห็ดทานที่เก่าหรือป้าปุ้ย
เห็ดทานโอ้มาของดำเนาะ
เอ้ ยพี่น้องของดำก็งาม
อ๋อ ปูนเห็ดทานเห็ดทาน
พี่น้อง เห็ดทานเห็ดทานพี่น้องพูน
เห็ดทาน บืบลงไป
อืม
อ่ามานี่ไปไป
เอิดเอิด
นี่เรื่องของหลาบันนี่
นั่นลาก็ได้เห็นบ่เนี่ย
นี่ เอาให้ เย้มาแม่
ไปใส่มาใส่
โอ
พี่น้อ้งเอ้ย
จึบ
ไปใส่ก็อยู่น้ำเก่าหมองเก่านี่ล่ะ
เอาหลากับพ่ออีกแล้วบันนี้
นั่นเห็นบ่
เอ
ป้าปุ๋ยพออีกแล้ว
อพี่น้องนี่
เอ้ย
สวยๆงามๆกับพี่น้องเห็ดตรันเห็ดตรันเห็ดตรัน
มันมันมัน อืม ทานทานพี่น้อง
พวกน่ะ นี่เป็นทานธรรมดาท่านดำปื้อเบือครับ
อืม อืม
อันนี้เถาของบ่เถา
มองเขาก็ท่านได้ไปใส่
ตืดนี่พี่น้องเอ้ย นี่
โอ้ย ลาก็พอคือกันแหละป้าปุ้ย
อีกแล้วบ่ เอา แม่มันสินคือบ่พอน้ำบานน้ำเมี่ยงเขา
ก็พอคือกัน
นะคุ้มมาใส่ถุงพี่น้องตั้งเสียวไปใส่ตานะแม่มันสิน
สวยอยู่ติ
บ่
บ่ พ่ออยู่ด้วยอยู่
พอเรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆคือกัน
นะเคลียร์เคลียร์ เฮ็ดทาน มีหมูบ่ นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่แหม่ เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดไตเบียร์โอ้ยพี่น้องเลย เออทานใส่
นั่นดอกนึงอ่ะ นี่ดอกนึง
โอ้เอาจะคอยไปทางไหนอีก
นี่สองดอก นี่สองดอกนั่น
โอ
นั่นสองด้อกต้องหันจะเป็นได้หลายดอกเลย
ใส่ เอา
เอาท่านแม่
ใส่ใส่เอาดอกที่เอาจะคือว่าเอา
ดอกที่เอาพี่
เอาเก็บออกมา
เชือกมาเลยติ
เอาเออ
โอ้ยเนาะแต่ว่าจะให้ล่ำกัน
เอา โอ้ยบริกเอ็กอาร์กับพีเตอร์อย่างเดียวหลดเลย
โอ้ยเนาะอย่างเดียวตัว
หาใส่อีก
ไปไม่ยังวะพี่ หันเที่ยนี่ไปใส่นอนไม่ใกล้ไม่หรอกอ่อนเนาะ
นี่ ใส่ยี่ใส่
นี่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 พี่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 พอได้หมู่หนึ่งเด่นเนี่ยอยู่เนี่ย
ใส่ ปาดเฮ็ดแรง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 
เนี่ย เห็ดแรงอย่างเดียวเลยเพี่ย
คุณพี่น้องเฮ็ดแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่ เห็ดแรงเป็นหมู่
ขอโทษขออภัยเด้อฝ่าวน้ำเห็ดพี่น้องเกี่ยวกับของเขี้ยวกอกอ้วยออกจากคาง
อุกอักอุกอัก
อืมอุกอากอุกอากอยู่
ฮะ
ใส่มีอีกบ่
นี่เราเอาตะโดนนี่เลยเฮ็ดแดงได้หลายเราฉะนั้นใส่คิดก็ถอยซ้ำเนี่ยบ่มีล่ะ
เจ้
เดี๋ยวค่อยหาสักบาท
เอาหาหา อืมเห็นนานแล้ว
แต่สามารถเคลียร์เฮ็ดนาแหละ
เห็นนานแล้ว
เนี่ยป้าปุ้ยได้เฮ็ดนาแหละบักแก้งามเลย
ปึ๊บ ปน ใส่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 
โอ้ยอย่างสวยงามพี่น้องพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห โถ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 
โถโถโถต้องหาหมูแม่ยายเขียบแล้วจังหูจักหมองยายหูไหม
ว่าแต่อื ม อืมเอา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 
อืมยายหูแล้วว่า
ตาตัวโอ้คนมานเด้มันตาที่สองมัน
อืม ยังล่ะ
ยังตกใจหมด
เป็นยังล่ะ
โอ้ย เฮ็ดอย่างนี้โอ้ยหลาได้เฮ็ดทาน
เฮ้ย ลาได้เฮ็ดท่านพะนะ
นี่ เฮ็ดทาน
โอ้ย โอ้ย
อันนี้น้ำตูดเมียพันกา
นี่นี่นาเลยพูดดอกขึ้นดอกเนี่ย
ใส่นาเลยเออก็ค่อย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 ใส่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 สู้
จดจดนี่ดอกนึงนี่ดอกนั่นดอกนั่นดอกนึง นี่ นี่
อ่า
เอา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 เสียมกันใส่มีประโยชน์กันสื่อมาเลย
อ่า อ่าจัดไปโอ้คน้หาวเนาะคนได้เฮ็ดมาเนี่ย
เอ ย พี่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 
ใส่ใส่ใส่
พี่น้อง
ใส่อื
อืม
ม
น้องพี่น้อง
เอา เอาผู้ใดชอบพรศักดิ์สองแสงอืมมันว่าผู้ใดชอบพรศักดิ์สองแสงเออ
มันมันมันทักได้พี่น้องมาเนี่ยพี่น้อง
ฮะรอเบิ่งเลยครับพี่น้องวันนี้พระพี่พี่น้องครับเจ็บเห็ดเจ็บหาได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใส่ใส่ใส่ จังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหานางหมานี่หลีบานนี่แซงทางโค้งแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้อยๆด้วยพี่น้องเด้อฝากน้ำเห็ดพี่น้องเอ้ย
ติดได้พี่น้อง
เอา ฝากน้ำเห็ดเที่ยลากับพ่อเห็ดขาว เออติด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 พี่น้อง ตากล้องเมียว่าหันบ่ได้ติดตุงหูหิวเจ้าอย่าสมาหาข่อยปะนะ
เอ้ยเนี่ยบังคับเด้อ
อ่ะ ลองบ้าของข่อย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 โอ้ยของข่อยโอ้ย ไปแล้วพี่น้องไปตามพี่น้องใส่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 เฮ้ย
อุ้ยดอกบางงามเลยพยาให้เจ้าเบิ้ง
พูดพูดเส้นแล้ว
อุ้ย
บ่ได้เลี้ยวเบิ่งหอนเห็ดพี่น้องกล้องก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งถ้าพ่อพี่น้องบ่เห็นเดี๋ยวตาหาตาเห็ดนี่ของข่อยของข่อยของข่อยโอ้ยนี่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 ของ
เอาใส่ล่ะของคอยโอ้ ยข้างงาม
ของหลานนี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ไปหาของข่อยกัน
นี่ โซ่พลศักดิ์สองแสง
ของข่อยกันของข่อยกัน
อือคนว่า เห็ดเพิ่นได้เห็ดบุ่มๆอยู่
เฮ็ด
ฟองเห็ดแหล่ฟองแดงฟองดำฟองแหล่ฟองขาวฟองไม่เพียเพิ่นได้แตกเบิ่มเบิ่มมาทำแม่ มาเอาเห็ดเอาหาวน้ำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
เด้เฮ็ดนานเลย
เอาเห็ดกำลังออกครับพี่น้อง มื้อนี้ย้ายโคกไม้เด้อพี่น้องย้ายโคกไม้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จับเลย
จักเล็กจักน้อยครับพี่น้องมื้อนี้หากินตามฤดูกาลพาทีมงานไปโอ้ยง่วงก็บ่ได้เกี่ยวหญ้าให้พี่น้องจะว่าจ้อยเหมือนบ่ได้กับยากแต่น้ำเห็ด
เอาทีมงานนี่แหละไปหาซอย
ยากแต่น้ำเห็ดบ่ได้ก็เลย
เอาทีมงานไปหาหญ้าซอยเลย
เอา
ไปแค่มาล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆ
โอ้ยเนาะ โอ้ข่อยแลนมากข่อยคือบ่พอ เอาใจไปหันละ
รอสิได้แน่บ่ได้ก็สิบ่ได้เต็มถุงจักเที่ยวเว้ย
ไปหันละ
เอาเขาว่าบ่ได้เก็บเห็ดเต็มถุงนี่บ่ให้นอนนำมันเอาปากที่โทษสะดอกมาสิใจลายใส่ละกำปานนั้นแต่พี่น้องเอ้ย เอารอสิเต็มถุงบ่ได้ก็เอามาใส่ตาพะนะ อืม นะจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่ากล้องบ่เห็นจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยครับฟ้าวน้ำเห็ดยามบ่ได้น้ำหมูดำบ่ได้เต็มถุงยามเมียบ่ได้นอนน้ำเพิ่นว่า เอาจัดไปครับมื้อนี้ สายเห็ดครับพี่น้องสายหาวครับพี่น้องชาวอีสานมากมากได้เก็บเห็ดเก็บหาวกินก็บ่เท่าใดมักเก็บเพิ่นว่า เช่นนั้นมูดมานํแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะขอโทษขออภัยเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาครับขออนุญาตถ่ายทำครับพี่น้องเพื่อสืบสานตำนานครับ
อย่าทายทำเด้อพออีกแล้วเอาอีกก้อนเอาอีกก้อน
สืบสานตำนานคนอีสานให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยวิธีเก็บเห็ดของทีมงานอีสานบางน้อยครับพอธรรมดายากกันพร้อมนะโอ้มากองดากใส่กองข้างเสนบบ่เนี่ย
เอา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  โอ้ยเนาะกับมาเจอไทยกันดักดักค่ะ
เอากองดีอยู่ที่ดากคนว่า อ่ะหาต่อครับพี่น้องมื้อนี้ เอาละ เอาใหญ่หูบ่ปากว่าติงครับกูกูกูกลัวอยู่ขนาดหูหนวกพี่น้องเอ้ย ผ้าอัน เล่าปวดเหี่ยวผ้าเล่าเขาห้องอันเขาปั้มพี่น้องผ้ากูจอดอันเหี่ยวจักบาทแน่พะนะจอดปุ๊บเพิ่นเห็นเป็นห้องน้ำคนพิการเพิ่นเลี้ยวเขาบ้าบดเอ้าเจ้าเขาไปยังห้องน้ำคนพิการเอากูหูหนวกพะนะโอ้ยบัดสีเว้าเนาะ
เอาไปใส่
โอ้ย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 เอ้ย
เด้อเพิ่นว่า ยก็ถูกต้องปะนั่นตัว
โอ้ย
เอาไปใส่
เนี่ย เลี้ยวเขาปั๊มมันไม่กัน
กูอยากหัว
เพื่อน เอา
เอ้ยห้องน้ำคนพิการตัวคนพิการเขาคือเก่าละกูว่าจังซี่
โอ้ย เลี้ยวเขาปั๊มบึ๊บเจ้าเล่นไปยังเขาเอิ้นห้องน้ำคนพิการเอากูกับพิการเอามองได้แต่ดอกกูหูหนวกกว่านะเอาจัดไป แต่แต่สิเฮ็ดไปละพี่น้องเอ้ย เอาคือว่าออกครับเฮ็ดโคงนี่ก็พอได้จับได้บายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เอา
ที่แล้วก็มาครบอาหารได้เนี่ย
ตาตาที่สองไก่เต็มแล้วที่นี่
ตาที่สอง
หนูจะได้น้ำเพิ่นบ่มันคือได้คักได้เนี่ยแท้ ก็
ท่านได้หยังอยู่
เว้ย คนเที่ยวบึ้มบึ้มอยู่ เอาก็คือได้เฮ็ดปวกมาแต่ใส่นี่
เรียกเฮ็ดจังไหน อ๋อมองกูอ่อนสูนั่นเนี่ย
เอามันก็สิหายแต่ที่หมองกูเอิ้นสูปะนะ
คนเฮ็ดไตเบี้ยอยู่หั่นเนี่ย หลายคือหยังหลายคือหยังก็จะเขาหลายคือหยังเอากูบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเอาบ่เอา
ไป เนี่ยคือเอาหน่อยแต่คัน ไอ้นั่งก็ไปหาน้ำดอนของเก่า
ไปดอนจังได๋มันหมดหมองหาหรอกแม่
เอาเขาว่าที่ญาติเจ้าสักบาทไหม
มันต้องถามยายหัวพุ่นน่ะพาไปอ่ะเจ้าจังหูจักหมองเฮ็ดน่ะนา
เนี่ยมันเฮ็ดกินบ่เนี่ย
ใส่
แล้วออก
เมียนเมียน เห็ดถ่านตัวนั้นอันนั้นเห็ดแดงตัวนั้น เห็ดถ่านเคี้ยเคี้ยมันสิมีเพื่อนด้วย
เฮ็ดหยัง
เห็ดเคี้ยน้ำใบตองเออเคี้ยบางหันละ
ทาน
เคี้ยในเดียวดอกหนึ่ง
เฮ็ดหยังนั่น
อันนี้เห็ดอันหนางัว เห็ดหนางัวเห็ดหนาแมวมันสิมีหนวด นี่พี่น้องลากับพ่อเห็ดถ่านคือกัน
เฮ็ดทาน
เห็ดถ่านพี่น้อง
หาหมูเถอะแม่
นี่พี่น้องเห็ดถ่าน
มันขอไปให้ดำๆเนาะ มันตกต้น
เอา พ่อโอ้ยลาพ่อเห็ดนาเลย
นาเลียที่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปุ่นดอกหนึ่งที่ดอกหนึ่งที่น้อง
เปิดของหลาลาพ่อแล้วเฮ้ย
นี่นี่ไหม
เออ
นี่ไหม
นั่นละ
นี่ไหม
เออ
ดอกนี่เด้
นั่นละเอาเอาซะขันเอาซะ
ดอกนี่ไหม
เออขอให้เจ้าดอกนั่น
เออ
นี่ปันกันเฮา
มีกันเท่า
เอาเสียข่อยกระญาติเจ้าเจ้ากระญาติข่อย
เอออ่ะ
สลับเปลี่ยนกันเฮา
โอ้ยน้องมันมันนั่น
จัดไปใจดีนะพี่น้องปันเฮ็ดกันพร้อมญาติกันนำ
ปันเฮ็ดกันเออไป
นะจัดไปครับพี่น้องวันนี้มันมาครับ
มาหาหมูมันเถอะแม่ให้นี่
อืมมาก็มาหาญาติกันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยญาติกันเราก็ปันกันกินเฮ็ดนาแหละเฮ็ดนาแหละอย่ามาเอาในถุงเด้อเดี๋ยวสิบ่ได้นอนนำ
ยังเฮ็ดนาแล้วอุ้ย เขาเขาดอนนั่นไม่เปียงปุ๋ย
อืม
เขาดอนนั่นไม่เปียงปุ๋ยแล้วว่า
เอาไปไปกันไป อืม
เราบ่เต็มแล้วบ่นอนนั่น
อืมนอนยังได้รอสีเต็มก็ไม่ใช่องกันใส่กระตาเนาะ
เขาไปเบิ้งแค่บาทได้เปียงปุ๋ย
เอา
ไปใส่ เขาไปเบิ้งแนวดอนนี่นะ
ปาดฝนตกแล้วเฮ็ดได้ในห้องบัดนี้ อ่ะเห็ดไข่ครับพี่น้องอ่ะไปฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าห่ม
เคยจะได้กวางดาบใส่กล่องที่เก่า ป้าป้าป้าไปเลย
เข้าห่มเข้าห่ม
ออกขวานะออกขวา
ไป ฝนอ่ะเสียงฝนมาแล้วพี่น้อง
เสียงสานสาแบบนี้
ไปรีฝนกัน
เห็นยังยายเฮ็ดไทยป้าเจ้าหนูก็ได้เฮ็ดไทย
เออเออโอ้หมดแดงกัดพี่น้องจับกล่องแกงโทษพ่อ
ไทยให้ดิน
เฮ็ดดินที
ดิน
มาพี่น้องออกมาครับ พวกน่ะฝนตกเฮมเฮมมาแล้ว พวกน่ะ มามาออกมา เออ เออเห็ดตาล้วนๆพวกน่ะ
พ่อนั่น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 ได้จักดอกบุ
เอามาเงี้ยข้าวหมากเงี้ยก็ได้คือกันละเว้ย
นั่นได้จักดอกอยู่ทางเทิง
พวกน่ะ
สาวๆเอ้ยมึงจะไปทางไหนบ่ไปเที่ยวว้ายเฮ็ดปวกมึงได้นี่
เออพวน พวนเห็ดปวกพวน
แตนตำเอาตำมันมันมันขนาด
มามามา มาท่านนี่มัดครับพี่น้องมันนี้อีพีสามครับพี่น้องยายโคกเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิใจดีไปเอาจัง
ยายโคกยายโคกมาพี่เว้ยแต่ว่าหัวหนวกยิงเนาะซุมือนี่
แกต้องให้ญาติฝนโอ้
ถ้าเขา ถ้าเขาปั้มเมื่อกับเขาห้องน้ำคนพิการนี่มันธรรมดาเด้เนี่ย
ยังว่ามันบ่มาน่ะเฮ็ดพ่ออยู่เด้
ฮะ
เออ มันไปแล้วเสียง
ส่วน
แต่เสียง
ตาสองแล้วเด้อครับนี่ เอาเด้อเพิ่นยิ้ม เอาเอานี่เฮ็ดเอา
นั่น ปิดอันนั้นไปเก็บเห็ดน้ำมูซะมึงอ่ะนอนน้ำคือเก่าน่ะละ
มาเนี่ย อี พี สามครับพี่น้อง
บ่เต็มถุงก็ได้
อ่ะลงไป สี่
บ่เต็มถุงก็บ่นอนน้ำ
ตาที่สาม
แต่บ่เต็มถุงบ่ให้กลับมาเพิ่นนะบ่ให้นอนน้ำบ่ให้นอนน้ำด้วยติ
เท่เท่ มาให้นอนน้ำพร้อม อ่า
บาด
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้นี่เด้อพี่น้อง อี พี สามครับ อี พี สามพุ่น อ่าฝนมาแล้วครับพี่น้องฝนมาแล้วเอามื้อหน้าฟ้าไม้พาพี่พาน้องมาเก็บมือเด้อครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พยรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจักสามสิบวินาทีก่อนเด้อครับนี่ครับหมูแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวทอดใหม่ๆหอมๆพี่น้อง อืมรสชาติสุดยอดอีหลีครับพี่น้องรสชาติกลมๆสุดยอดครับ รับประกันครับ เพียงแพ็คหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง สนใจแอดไลน์นี้ด้วยครับนี่ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามครับ หรือสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมในเด้อครับพี่น้อง